เราอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบหก แล้วนะครับ โจทย์ยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้เราเขียนรูปสี่เหลี่ยมตามข้อกำหนดนะ ฉะนั้นในหน้านี้ข้อที่ สี่ นะครับ เขากำหนดมาว่ายังไงบ้างนะครับ เขาให้กำหนดมาว่าให้ทำการสร้างรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุม ยาว หก เซนติเมตร และ สิบเอ็ด เซนติเมตร เส้นทแยงมุมมันก็จะลากจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งใช่ไหมครับ สี่เหลี่ยมก็จะมีเส้นทแยงมุมสองเส้น นะ เส้นหนึ่งจะต้องยาว หก เซน นะครับ และอีกเส้นหนึ่งยาว สิบเอ็ด เซนครับ ทีนี้กำหนดมาเพิ่มด้วยว่าเส้นทแยงมุมนะครับ จะต้องแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน หมายถึงจุดตัดนั่นเองครับ จุดตัดของมันนะครับ พอแบ่งออกเป็นทางด้านฝั่งซ้ายขวาหรือบนล่างแล้วเนี่ย มันจะได้ครึ่งครึ่งกันพอดีนะครับ แบ่งครึ่งของกันและกันนะครับ และตัดกันเป็นมุมฉากด้วย ก็ตั้งฉากนะครับ จุดตัดกันนั้นเป็นมุมฉาก งั้นก็จะได้มุมฉากสี่มุมเนาะ เรา เรามีข้อกำหนดเพิ่มขึ้นมาอีกว่า ให้กำหนดชื่อด้วยนะฮะ คือตั้งชื่อนะครับ แล้วก็บอกไปด้วยครับว่าสี่เหลี่ยมที่เราวาดขึ้นมานะครับ เป็นรูปของสี่เหลี่ยมชนิดไหนนะครับ ฉะนั้นเส้นทแยงมุมยาว หก แล้วก็ สิบเอ็ด เป็นยังไงครับ เราก็ต้องทำการ ทำการลากเส้นนั่นเองครับว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรล่ะ นะครับ อยากจะได้เส้นทแยงมุมยาว สิบเอ็ด เซน ก็เราทำการ ลากเส้นนะครับ ที่มีความยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ จากนั้นอีกเส้นหนึ่งนะครับ มันจะต้องลากตัดกันตรงจุดกึ่งกลาง ฉะนั้นตรงเส้นนี้ตรงกึ่งกลางมันอยู่ตรงไหน สมมติว่าอยู่ตรงนี้นะ สมมติว่าอยู่ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเส้นที่อีกเส้นหนึ่งจะต้องยาวเท่าไหร่นะ หก เซน อันนี้ สิบเอ็ด แล้ว แล้วเหลือ หก นะครับ มันจะต้องลากตัดผ่านกันครับ อยู่ที่ ตรงนี้ครับ แต่เส้นนี้จะต้องมีความยาว หก เซนครับ นั่นหมายถึงอะไรครับ นั่นหมายถึงว่าเมื่อตัดกันแล้วนะครับ จะต้องได้ตามคุณลักษณะที่โจทย์กำหนดก็คือตั้งฉากนะครับ ยาว หก เซน สิบเอ็ด เซน และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันแสดงว่าข้างบนนี้ สาม เซนครับ ข้างล่างนี้ สาม เซน ฝั่งนี้ก็ต้องเป็น ห้าจุดห้า ถูกไหมครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น ห้าจุดห้า ครับ ห้าจุดห้า คือเซนติเมตรนะ เซนติเมตรนะครับ เพราะว่า สิบเอ็ด หาร สอง เท่ากับ ห้าจุดห้า ครับ แล้วก็ หก หาร สอง ก็ได้เท่ากับ สาม เซนนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราได้ได้ลักษณะของความยาวที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ทำการลากเส้นนะครับ เพื่อทำการสร้างรูปสี่เหลี่ยมได้แล้วนะครับ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นั่นเองนะครับ ให้ได้สัดส่วนที่ถูกต้องก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ของเราไปทำการวาดในลักษณะของใช้ไม้บรรทัดนะครับ ใช้ฉาก ใช้โปรเทคเตอร์เพื่อทำการวัดระยะของมุมฉากให้มันถูกต้องนะครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับ เมื่อมันทำการแบ่งครึ่งนะครับ หก เซนก็จะเหลือ สาม เห็นไหมครับ ข้างบนนี้จะ สาม ข้างล่าง สาม สิบเอ็ด ก็จะเป็น ห้าจุดห้า แล้วก็ ห้าจุดห้า นะครับ ตั้งฉาก ฉะนั้นอะไรที่บอกว่ามันเท่ากันครับ คือเส้นนี้นะครับ ใส่สัญลักษณ์ให้เรียบร้อยครับ เส้นนี้นะครับ เราลากเส้นเชื่อมนะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยครับ นะ อันนี้ตั้งชื่อว่า A B C D ฉะนั้นการระบุชื่อของเราก็คือระบุว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้คือสี่เหลี่ยม A B C D เป็นชนิดไหนครับ โจทย์บอกให้เรากำหนดชนิดด้วย เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะครับ ครบถ้วนตามโจทย์ต้องการนะครับ ฉะนั้นเราไปดูข้อที่ ห้า กันเลยครับ เรามาดูโจทย์ข้อที่ ห้า นะครับ ให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมเส้นละ สิบ เซนติเมตร เส้นทแยงมุมนะครับ ยาว สิบ เซนนะ โดยเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งกันอีกแล้วนะครับ แบ่งครึ่งกันนะครับ สังเกตว่าตัวเลขเขาให้มาตัวเดียวนะครับ แล้วก็มาบอกว่าแบ่งครึ่งกันแสดงว่า สอง เส้นนั้นยาว สิบ เซนนั่นเองครับ แล้วก็ตัดแบ่งกันแสดงว่าอะไรครับ แบ่งครึ่งกัน สิบ หาร สอง มันก็จะเหลือฟากละ ห้า เซนติเมตรเนาะ จะเหลือฟากละ ห้า เซนติเมตร มีข้อมูลอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ นอกจากการแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันแล้วจะตัดกันไม่เป็นมุมฉากด้วยครับ ดังนั้นในการตัดกันนะครับ ก็จะอยู่ในรูปของเส้นที่ไม่ใช่ ไม่ใช่มุมฉากก็คือจะได้มุมแหลมหรือมุมป้านออกมานะครับ ฝั่งนี้อาจจะเป็นลักษณะของมุมแหลมกว่าเห็นไหม ฝั่งนี้เป็นลักษณะของมุมป้านกว่านะครับ แล้วเราทำการขีดเส้นเพื่อเชื่อมนะครับ เชื่อมเข้าหากันครับ เราก็จะได้รูปลักษณะของสี่เหลี่ยมออกมานะครับ ส่วนที่มันเกินไปเราก็ทำการลบนะครับ เพราะว่าเราต้องการความยาวเพียงแค่เท่าไหร่ครับ ในโจทย์กำหนดเพียงแค่ สิบ เซนติเมตร ยาวทั้งหมด สิบ เซน ฉะนั้นฟากนี้จะยาว ห้า เซนนะครับ ฝั่งนี้ก็ยาว ห้า เซน นี่คือเส้นทแยงมุมนะ อันนี้ ห้า เซนครับ อันนี้ ห้า เซนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมอะไรครับเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ตามข้อกำหนดเลยครับ เราจะได้เส้นทแยงมุมที่ สิบ เซนติเมตร เห็นไหม ตรงนี้เขาบอกว่ามันมีความยาว ห้า เซน ก็คือแค่นี้นะครับ ครึ่งหนึ่งครับ ห้า เซนนะครับ ฟากนี้ก็จะยาว ห้า เซนด้วย ก็รวมกันเป็น สิบ เซน นะครับ สัญลักษณ์มีการบอกเอาไว้ว่าทั้ง สี่ ส่วนนี้ยาวเท่ากันครับ แสดงว่า ห้า เซนหมดนะครับ ก็จะได้เส้นทแยงมุมยาว สิบ เซน สอง เส้นตัดครึ่งกันนะครับ ไม่เป็นมุมฉากด้วย แต่เมื่อเราได้จุดปลายนะครับ และเราทำการเชื่อมต่อด้านแต่ละด้านเข้าไปนะครับ ได้จุดปลายของเส้นทแยงมุมนะ แล้วก็เชื่อมต่อในแต่ละด้านเข้าไป เราจะได้รูปสี่เหลี่ยมที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองครับ เพราะว่ามุมตรงนี้เราจะได้เป็นรูปมุมฉากครับ โอเคเนาะ ตั้งชื่อว่ากขคงนะครับ สี่เหลี่ยมนี้ตั้งชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมกขคงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ สิ่งที่ต้องรู้ในเรื่องของการวาดรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับ ก็คือว่าลักษณะของการตัดกันนะครับ ไม่ได้เป็นมุมฉาก ฉะนั้นเราตัดยังไงก็ได้นะครับ เราสามารถวาดรูปนะครับ ออกมาก่อนแล้วทำการวัดไป ห้า เซน ห้า เซน แล้วทำการลบส่วนเกินออกก็ได้นะครับ วัดไป ห้า ต่อตัดส่วนเกินออกแล้วค่อยเชื่อมต่อจุดปลายนะครับ สามารถทำได้เหมือนกัน นะครับ เราก็เลยไม่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือมากนะครับ ในรูปที่ ห้า นี้นะครับ ข้อที่ ห้า ก็อาจจะใช้แค่ไม้บรรทัดอย่างเดียวเท่านั้นได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไว้เจอกันในหน้าต่อไปครับ